สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับนะคะ พบกันกับนะคะ หลังไอ้นี่ออกนะคะ หลังผลออกนะคะ ก็ออกมาแล้วเนาะ 99489 นะคะ เลขวันพระนะคะ แม่นก็สูตรก็เลขธูปเจ้าที่นี่แหละค่ะ เลขวันพระก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ 89 นะคะ 994 โอ้ ดีใจกับทุกท่านที่หมานที่เฮงที่ปังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเลขดับนะคะ คลิปเลขดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบน ดับหน่วยบน เลขติดบนล่างหลานนะคะ แล้วก็สถิติวันพุธ เอ้ย สถิติวันศุกร์นะคะ ทุกคน สถิติวันศุกร์ อ้าว ดีใจกับทุกท่านที่หมานที่เฮงที่ปัง ข่อยว่าแล้ว ข่อยมัก 5969 59 อะไรนะ 5956 นะคะ ไม่มาเลยนะคะ <laughs> แอดมักตัวไหนบ่มาตัวนั้นค่ะ อ้าว มีใครได้ไหมเนาะ เอา เหลืออะไรที่ยังไม่ออกนะคะ เหลืออะไรที่ยังไม่ออกบ่คะ เหลืออะไรเนาะที่ยังไม่ออกนะคะ เลขธูปนะคะ ต้องขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางช่วยชีวิตนะคะ 89 ลงล่างเนาะทุกคนเนาะ 45 ออกแล้วนะคะ 45 ออกแล้ว 45 ออกแล้ว 94 ออกแล้ว โอ้ เหลืออีหยังไปฮอดหวยไทยเนาะ เลขฝันแอด นี่นะคะ 945 นี่มันเหลืออีหยังเนาะ เหลืออะไรไปถึงหวยไทยเนาะ 95 เนาะ 95 ยังไม่ทันมานะคะ 45 มาแล้ว 94 มาแล้ว เหลือ 95 65 ตัวกลับหัวนะคะ ตัวกลับหัวยังไม่มา ใครได้เลขเจ้าที่เจ้าทางบ้างนะคะ ต้องขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางแล้วค่ะ <laughs> แม่นก็เลขธูปกับเจ้าที่ เอ้ย แม่นก็อันสูตรกับเจ้าที่เจ้าทางนี่แหละ เอามาดูกันนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาใครกลับหัวนะคะ 68 69 อาจารย์ปัญญาก็ได้ละค่ะ โอ้ หวยสวยอยู่ด้วยค่ะ มาหามนะคะ มาหามจริงๆนะคะ 99 อ้าว สายเบิ้ลนะคะ เบิ้ลหน้านะคะ ดีใจด้วย มาดูผลก่อนเลยนะคะ มาดูเลขดับของเราก่อนเลยเนาะ อันนี้เป็นคลิปเลขดับนะคะ คลิปเลขดับแล้วก็ดับหลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็สถิตินะคะ แอดให้ดูสถิตินะคะ วันศุกร์ก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ ทุกคน โอ้ เข้าหลายสูตรอยู่เด้ แล้วก็หลุดหลายสูตร 25 คู่เหมาบนล่างนะคะ 25 คู่เหมาบนล่างเลยนะคะ เอานี่เด้อ 99489 นะคะ ซึ่งเป็นเลขวันพระ 4 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ 4 ไม่ทำให้ผิดหวัง 2 ไม่มาจริงๆค่ะ 25 หายเลยนะคะ เอ้ย 25 ไปฮานอยหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ 994 เอ้า อันนี้มันออก 44 449 เนาะ อันนี้มา 994 นะคะ ว้าย หวยออกสวยอยู่ค่ะ เอาดีใจกับทุกท่านที่หมานที่เฮงที่ปังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูสูตรไหนเข้านะคะ นี่เนาะ ตามนี้เลยนะคะ แอดก็ติ๊กไปแล้วนะคะ สถิตินี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ สถิติถือว่าเป็นตัวนำทางที่ดีเลยนะคะ เห็นไหม 4 5 4 นะคะ วันพุธนี่ 3 4 ไม่ค่อยอยากจะพลาดนะคะ วันพุธ 3 4 เนาะทุกคน วันพุธ 3 4 นะคะทุกคน มาดูวันศุกร์นะคะ เอ้ย วันศุกร์นี่ มันวันที่ 19 แล้วมาวันที่ 8 บ่คะ บ่แม่นแอดลืมตัวไหนอยู่บ่คะ วันศุกร์นะคะ เอ้า ทำไมมันกระโดดจังเลยคะ เป็นอาทิตย์เลยบ่เฮ้ย <laughs> ฮะ 19 แล้วก็มา 28 โลดบ่ฮะ มันคือกระโดดคักแท้เฮ้ย ตามนี้นะคะ เลขวันศุกร์นะคะ เลขวันศุกร์ 70567 นะคะ โอ้ย 70567 ค่ะทุกคน 70567 นะคะ 70567 ค่ะทุกคน เอานี่ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ เอาแคปเลยค่ะ สถิตินะคะ สถิติวันศุกร์นี่ เป็นตัวนำทางเราได้ดีเลยนะคะ 70567 นะคะ แสดงว่ามันต้องดึงตัวเก่าลงมา เห็นไหม เห็นไหม มันยังดึงเลขวันพระลงมาเลยนะคะ งวดก่อนนี่ก็มี 6 มี 8 มี 1 มี 9 นะคะ มันก็ดึง 98 ลงมา เห็นไหม มาแบบคู่เลยนะคะ อันนี้ก็ 70567 นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มันจะดึง 7 ลงมา ดึง 0 ลงมา ดึง 5 ลงมา ดึง 6 ลงมา เอา 5 จะมาแล้วบ่ ตามตูดอีกแล้วบ่หวย <laughs> ตามตูดอีกแล้วบ่ อันนี้เป็นเลขวันพระนะคะ ก็ไม่ผิดคาดเนาะ เลขวันพระนะคะ วันพระนี่ไม่ทิ้ง 89 จริงๆเนาะทุกคนเนาะ วันพระนะคะ ดีใจด้วยกับทุกท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ โอ้ย แอดก็ได้พอป่นค่ะ เอาไปจ่ายเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็วินตารางนะคะ <laughs> เอาไปจ่ายเม็ดเดียวแล้วก็วินตาราง เรียบร้อย ว่าติสายเบิ้ลสายหามนะคะ ดีใจด้วย โอ้ ข่อยไปเบาๆ พอได้ป่นได้แจ่วว่าติ โอ้ย 94 เนาะสวย โอ้ เลขธูปนะคะ ไม่พลาดค่ะ ไม่พลาดนะคะ ดีใจด้วย โอ้ ถืกกันหลายคนอยู่เด้ค่ะ ถูกกันเยอะอยู่เด้เลขธูปนะคะ แปลงนำว่าติ <laughs> เลขธูปนะคะ เอาดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย โอ้ย FC เลขธูป FC เลขธูปงวดก่อนเท่าไหร่นะ งวดก่อนเพิ่นให้ 489 เนาะ โอ้ งวดนี้เพิ่นให้หยังนะ โอ้ ถ้า 489 มางวดนี้เนาะ คงได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ให้ 589 586 นะคะ 586 589 เจ้าที่เนาะ โอ้ เสียดายสุด อ่ะ แคปแล้วบ่ค่ะ อ่ะ แคปแล้วก็มาดูกันเลยนะคะ มาดูเลขดับกันเลยนะคะ เลขดับเนาะ มาดูเลขดับนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่ามีสูตรไหนนะคะ ทุกคน ดับหลักหน่วยบนนะคะ ดับหลักหน่วยบนเด้อค่ะ หลักหน่วยนะคะ ดับแค่หลักหน่วยบนเด้อ หมานเฮงปังกันไหมเนาะ เก่ง เก่งกันทั้งวี่ทั้งวันนะคะ บทจะออกมาได้เลขธูปกับอันเลขวันพระนะคะ เลขวันพระนี่ 89 นี่สวยเนาะ 86 89 นะคะ ใครกลับหัวก็ได้ละค่ะ ของอาจารย์ปัญญาด้วยนะคะ โอ้ย 6 กับ 9 แอดบอกแล้วปัญหาโลกแตกนะคะ ซื้อ 6 ไม่ซื้อ 9 ไม่ได้ค่ะทุกคน เฮ้ย เมื่อยค่ะ เอาเลขดับก็ดับอยู่หลายสูตรเลยนะคะ ดับบนก็อยู่นะคะ ดับบนก็อยู่ ดับล่างก็อยู่เนาะ เห็นไหม แอดบอกแล้วนะคะ ล่างมันไม่มาด้วยกันค่ะ ล่างไม่มาด้วยกัน โอกาสมายากเหลือเกินนะคะ ล่างนะคะทุกคน ล่างไม่มาด้วยกันค่ะทุกคน นี่นะคะ ไอ้สูตรนี้นะคะ อาจารย์ปัญญาก็ไอ้นี่นะ เฮ้ย เลขฝันข่อย 45 มาแล้วได้ 94 มาแล้วด้วย <laughs> 94 94 95 โอ้ เหลือ 95 นะคะ สงสัยจะไปอันนี้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเด้อ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันค่ะ เอาแคปเลยค่ะ ดับ 2 ค่ะ ดับ 2 ค่ะทุกคน ดับ 2 นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ ดูหลักด้วยเด้อ ดูหลักด้วยนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ 3 ดังเกินบ่เลยบ่มาซ้ำว่าติ อ้าว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ สูตรไหนข่อยว่าแล้ว ตัวใดข่อยมักมันมักบ่มาก <laughs> เดี๋ยวงวดหน้าแอดจะชอบอะไรจะไม่ซื้อด้วยว่าติ บนเราก็ไม่พลาดนะคะ เอ้ย 59 นะ 59 อ้าว คราวนี้มาดูเลขไหลของหลานนะคะ โอ้ย แอดก็ลืมเขียนเฮ้ย นางให้มาแล้วค่ะ นางให้มาแล้ว ก็รอเลขไหลนางนี่แหละค่ะ รอเลขไหลนะคะ โอ้ย 25 หลุดนะคะ ขออภัยเด้อค่ะ 25 หลานหลุดนะคะ 994 นะคะ 994 89 นะคะ เข้าบนอีกแล้วนะคะ หวยทุกคนเข้าบนอีกแล้วเด้เฮ้ย โอ้ สงสัยต้องเอาสูตรนางนี่มาจับกับอันนี้แล้วค่ะนี่ ก็ยังว่าเอามาจับกับหยัง นี่นะคะ อันนี้เป็นเลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่าง ใครมีตัวเด่นนี่ก็เอามาใส่กับของหลานนะคะ นี่เลขติดบนล่างหลานนะคะ เลขติดนะคะ เออ ไม่หลุดเลยนะคะ หลุดแต่เลขไหลนี่แหละ อาจารย์ปัญญานี่นะคะ อาจารย์ปัญญาเต็มๆ เลยนะคะ โอ้ ผู้ใดกลับหัว 68 เอาเนี่ย ใครกลับหัวเอา 68 นี่ก็เต็มๆ แล้วค่ะ ของอาจารย์ปัญญานี่ เห็นอยู่บ่นี่ เน้นๆ นะคะ 68 98 นะคะ ชนกันกับเจ้าที่ 68 98 ซื้อ 6 ไม่ซื้อ 9 ไม่ได้นะคะทุกคน โอ้ย ปังหลายสูตรค่ะ ปังหลายสูตรอยู่ สูตร 25 คู่นี้ไม่พลาดเลย เข้าล่างแล้วนะคะ สูตร 25 คู่เน้นล่างบ่ แอดกันเน้นบ่เคยถืกโตจักเทื่อค่ะ อ่ะ อันนี้เอาปากกาสีอะไรเขียนเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แอดก็จะหลับแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ กับทุกท่านที่มาที่เห็น โอ้ย อย่าถามข่อยเถอะ ได้มาม่าสองห่อเท่านั้น <laughs> เอ้ย พอได้ป่นได้แจ่วได้เลขธูปนี่ล่ะค่ะทุกคนเอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ซอยชีวิตเนาะ ไสแล้ว วันที่เท่าใดฮึ 28 นะคะ วันที่ 28 นะคะ หวยเลขติดบนล่างหลานนี่น่าสนใจเด้ หาตัวมาจับใส่ให้แอดเนี่ยค่ะ เฮ้ย อิ่มแท้เนาะ กินข้าวกับตำแตงนะคะ ข่อยบอกเลขเจ้าที่ เลขเจ้าที่ <laughs> 59 แอดไปไสเนาะ มันจะมางวดไหนนะคะ 59 ทุกคน 59 65 อันนี้อีหยังนี่ เดี๋ยวนางให้ตัวไหนก่อน เอานี่นะคะ เลขติดบนล่างของหลานนะคะ เลขติดบนล่างของหลานแคปเลยค่ะ 703 นะคะ มันสิได้ปรับสูตรใหม่หรือบ่เจ้าแม่ มันไม่มี 4 นะคะ ไม่มี 4 ไม่มี 4 เนาะนาง โอ้ นางไม่มี 4 นะคะ โอ้ย ข่อยก็ได้ แอดก็บ่มีแปด นี่นะคะ งวดก่อนนี้เจ้าที่ให้ไอ้นี่นะคะ โอ้ย สูตรนี้ลงไอ้นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญา มีใครได้กลับหัวเอาไหมเนาะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ลงล่างนะคะ สูตรนี้ลงล่างเนาะ มี 99 นะคะ มันมา 994 ซึ่งสูตรนี้ของแอดกับหลานไม่มีใครมี 4 เลยนะคะ มีแต่คนมี 9 หลานให้ 3692 นะคะ มันชน 69 เห็นไหมมา สายรูดนี่น่าสนใจนะคะ สูตรนี้งวดหน้านะคะ ถ้าใครจะสายรูดบนล่างนะคะ แอดว่านะคะ นี่ ตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ตัวเน้นเห็นบ่ 89 เนาะ ตรงๆ เลยนะคะ 89 ล่างอีกแล้วนะคะ มาล่างนะคะทุกคน เน้นบนมาล่าง มันเป็นเด่นบนค่ะ เออ เนาะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนจริงๆ ล่ะค่ะ แต่ว่า 9 นี่มาบนค่ะ ชน 9 เนาะ 69 นะคะ 9 ก็มาบนนะคะ เออ เข้าถูกไอ้นี่อยู่นะคะ อันนี้ก็ นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญาก็นี่แหละค่ะ 6898 นี่แหละค่ะ 6898 นะคะ มีไผได้กลับหัวเอาอยู่บ่เนาะ นี่เนาะ กลับหัวเอาเนาะ โอ้ย 94 งวดหน้าแล้วมันสิมา 65 95 <laughs> วนอยู่แถวๆ เลขฝันข่อยนี่แหละ สองงวดติดเลย ไปกันต่อเลยนี่นะคะ 25 คู่เหมานะคะ 25 คู่เหมาแล้วนะคะ เข้าล่างแล้วค่ะ เข้าล่างแล้วนะคะ เอ้ย นี่ล่ะ เห็นบ่ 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 ตัดแล้วออก เห็นบ่นี่ โอ้ย แม่นขนาดเฮ้ย 901 มาข้างหน้านะคะ ล่างมันชน 9 กับบน เอ้ย มันชน 9 บนนะคะทุกคน ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ โอ้ย เม็ดเดียวข่อย โอ้ มันชน 9 บน มันมา 94 นะคะ นี่ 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 นี่นะคะ เออ เอาจับใส่กันได้จริงๆ ด้วยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมนี่ เด่นบนจับใส่เด่นล่างนี่ทุกคน ว้าย เออ ฮู้แล้วสิเอาประกบอีหยังบาดนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหม มันมี 98 89 นี่ทุกคน นี่เนาะ 89 98 นี่ชน 9 นะคะ ชน 9 โอ้ มา 9 นะคะทุกคน โอ้ เนาะ เอา 703 แคปเอาเด้อค่ะ แคปเอาเด้อค่ะทุกคน อ้าว อันนี้เอาอยู่นะคะ ถือว่าดับเอาอยู่ ดับดีเลยนะคะ ดีนะมันเป็น 98 นะคะทุกคน มันเป็น 98 เนาะ มันเป็น 98 นะคะ 98 มาอะไรนะ มันออกอะไรนะ 89 94 นะคะ 89 94 เนาะ โอ้ย เอาอยู่หมดทุกสูตรเลยนะคะ สำหรับสูตรดับนะคะ สูตรดับมีสูตรล้านนะคะ หลุดแล้วก็เม็ดเดียวก็หลุดนะคะ สูตรหลักก็หลุด วันพระ วันพระ เหลือพอ 20 บาทบ่น้อข่อย 248 นะคะ มันออก 248 994 ล่าง 89 เนาะ เอาอยู่บน 94 นะคะ บน 94 94 บน อ้าว เอาอยู่นะคะ เอาอยู่หมดเลยนะคะ เอาอยู่หมดเลยเนาะ อ้าว ดีใจด้วยนะคะ นี่นะคะ ดีใจด้วยค่ะทุกคน หมานเฮงปังกันนะคะ เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แคปแล้วบ่คะแม่ๆ ของอาจารย์ปัญญา มีใครได้กลับหัวเอาบ่เนาะ อาจารย์เพิ่นบอกให้อัดนะคะ อัด เนี่ย อาจารย์ให้เบิ้ลให้หามทีไร มันจะชอบมาอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ให้เบิ้ลให้หามทีไรเนาะ นี่มีใครได้กลับหัวเอาไหม 6 กับ 9 ค่ะ ปัญหาโลกแตกนะคะ 6 กับ 9 เนาะ เต็มๆ เลยนะคะ เอ้ย ดีใจนำเด้อผู้ใดได้ นี่นะคะ ดับ 2 ค่ะทุกคน ดับ 2 เลขติด 703 นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ